ว่าทำไมถึงเหมือน Raptor นะนี่ด้านล่างเลยนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ใส่เป็นแม็กออฟโรดนะครับหน้าหนาแบบนี้ออฟเซ็ต-44นะครับใส่คู่กับยาง Cosmic นะนี่แล้วจัดทรงช่วงล่างด้วยเพราะใส่ตัวยาง oversize เข้าไป ต้องเสริมในส่วนของปีกนกนะครับใส่ปีกนกของโยงเข้าไปด้วยพี่ๆนี่ออกแบบเองนะเพราะคันนี้ต้องไปส่งพี่ไก่นะครับ FC จากจังหวัดสุรินทร์นะฮะนี่ก็ออกแบบเป็นชื่อเลย ทีมงานช่างไก่เห็นไหมฮะนี่แล้วก็พร้อมเบอร์โทรอันนี้เนี่ยโปรโมทงานได้ด้วยนะ จุดนี้ไม่มีไม่ได้ ใส่กันหลายคันนะครับ roll bar เหล็กของ hamer นะครับรุ่นจุดต่อพ่วง ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแข็งแรงใช้งานได้จริงไม่ได้มีไว้แค่เท่ๆต่อปากนกแก้วได้ ต่อจุดลากจูงได้หัวบอลนะครับ อันนี้ออกแบบให้ใช้งานได้จริงนะ สวัสดีครับ ผมเบลนะครับ จากเพจ Ford Ford เวอร์ชันล่าสุด by เบลนะครับ Ford Next Gen Ranger นะครับ XLT ที่เหมือน Raptor พี่ๆคงงงใช่ไหมว่าทำไมมันถึงเหมือนกันนะเพราะนี่ใส่ชุดแต่งด้วยแล้วก็จัดทรงล้อยางเท่ๆเลยนะครับ แบบคันข้างหลังของเบลเลยนี่คันนี้เลย นะฮะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยดูเต็มๆดูเข้มๆนะเพราะอะไรครับ เพราะมีการใส่ชุดแต่งเข้าไปด้วยนะนี่ เดี๋ยวเบลพามาชมนะทีละจุดว่าพี่ๆอยากแต่งหล่อแบบนี้ต้องใส่อะไรยังไงบ้างนะฮะนี่อันดับแรกเลยนะฮะด้านหน้าเนี่ยควรจะมีนะ กระจังหน้าทรง Raptor V6 นะครับ FORD แบบนี้เลยนะครับแต่คันนี้เนี่ยคือทำเป็นสีดำตัดแดงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมต้องทำสีดำตัดแดง อันเนี้ยบอกเบลได้ว่าออกแบบเป็นตัวตนนะครับนี่พี่ๆสั่งมาเบลก็จัดให้แบบนี้ มาพร้อมไฟ mini light 3ตำแหน่งข้างบนนะครับส่องสว่างสวยๆเลยนะ และจุดที่เบลพูดว่าทำไมถึงเหมือน Raptor นะนี่ ด้านล่างเลยนะครับ ชุดแต่งตัวนี้เขาเรียกว่าชุดแต่ง Y นะฮะ WILD Y ตรงนี้เลยนะฮะยอดฮิตณตอนนี้นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยใส่เข้าไปเนี่ยพอประกบด้านหน้าเข้าไปมันเป็นสเกิร์ตชิ้นหนึ่งนะพี่ๆใส่เข้าไปเขาไม่ได้ไปเจาะตัวถังรถเนาะไม่ได้ไปรบกวนจุดเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับนี่และคางตัวนี้บอกเลยว่าสีบรอนซ์เงิน ไม่อยากทำสีบรอนซ์เงินก็ทำเป็นสีดำด้านดำเงาเนี่ยบอกได้เลยนะฮะตรงนี้ทำสีได้นะ เปลี่ยนมุมมองไป แต่แบบนี้ทรงเดิมก็ดูสวยแล้วนะฮะใส่ชุดแต่งไว้เข้าไปประกบเข้าไป นี่เป็น XLT ที่ดูไม่เหมือน XLT นะนี่เหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ ด้านหน้าเท่ๆนะมาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างถ้าเป็นชุด Y เขาจะมีในส่วนของคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเข้าไปด้วยนะฮะนี่ นะครับเสริมเข้าไป นะฮะมันจะรับกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าพอดี สังเกตดูไหมฮะเนี่ยรอยต่อเขาจะพอดีเป๊ะเลยลากยาวมาทำให้เต็มๆล้นๆแบบนี้ รับกับยางและแม็กแต่งเท่ๆ ตัวนี้ใส่เป็นแม็กออฟโรดนะครับหน้าหนาแบบนี้ออฟเซ็ต-44นะครับใส่คู่กับยาง Cosmic นะนี่มันจะดูเต็มๆดอกยางหนาๆนะครับแบบนี้เลยสเปคตัวยางเนี่ย33คูณ12.5นะครับ R20 นะครับเต็มๆเป็นยางยอดฮิตอยู่แล้วนะตัวเนี้ย เท่ๆแล้วจัดทรงช่วงล่างด้วยเพราะใส่ตัวยาง oversize เข้าไป ต้องเสริมในส่วนของปีกนกนะครับใส่ปีกนกของโยงเข้าไปด้วยพี่ๆยก 2 จัดทรงกำลังสวยนะฮะหน้าหลัง แบบนี้ก็สายออฟโรดแล้วนะ ด้านข้างก็คุมเข้มนะติดสติ๊กเกอร์เลยนี่อันนี้ออกแบบเองนะเพราะคันนี้ต้องไปส่งพี่ไก่นะครับ FC จากจังหวัดสุรินทร์นะฮะนี่ก็ออกแบบเป็นชื่อเลยทีมงานช่างไก่เห็นไหมฮะนี่แล้วก็พร้อมเบอร์โทรอันนี้เนี่ยโปรโมทงานได้ด้วยนะเห็นไหมฮะ เท่ๆเลยใส่ในส่วนของเบ้ารองมือจับนะครับที่กันสาดจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะไม่เคยเห็นในรุ่น XLT นะครับด้านบนของเบล ราวหลังคาทำสีนะครับเดิมที XLT ไม่มีนะฮะ คันนี้ใส่เข้ามาด้วยเดิมทีจะมีแค่รุ่น Wildtrak นะใส่แล้วก็ทำสีเป็นสีดำเนาะเพราะมันจะรับกับตัวรถพอดีนะครับส่วนด้านล่างเลยตรงเท้าเลยบันไดเดิมบันไดเนี่ยมีให้อยู่แล้วแต่คันนี้เปลี่ยนบันไดใหม่เขาเรียกว่าบันไดข้างนะครับ hamer นะรุ่น Shadow นะครับไอ้รุ่น Shadow เนี่ยเบลต้องบอกก่อนนะมันดียังไงรุ่น Shadow เนี่ยเขามีไว้ไม่ได้มีแค่เท่นะใช้งานจริงได้ปกป้องตัวถังด้วยเนาะในกรณีไปชนเบียดหินปูนอะไรต่างๆนะครับเนี่ยแข็งแรงนะครับบอกให้ ส่วนด้านท้ายนะฮะจุดนี้ไม่มีไม่ได้ใส่กันหลายคันนะครับ roll bar เหล็กของ Hamer นะครับรุ่นว่า Warrior นะไอตัวเจ้าตัว Warrior เนี่ยครับข้อดีของเขาคือมีไฟนะครับไฟถอยดวงที่3นะพร้อมไฟ LED ที่เป็นตัวไฟถอยซ้ายขวาเนี่ยเป็นไฟเบรกด้วยตรงกลาง คือส่องสว่างด้วยนะครับชัดเจนแล้วก็แข็งแรงทนทานอยู่แล้วตัวนี้ขายดีตลอดกาลนะครับรุ่น Warrior นะ นี่ด้านท้ายมาจัดทรงด้วยนะฮะด้านท้ายตัวนี้เสริมในส่วนของครอบเข้าไปครอบกระบะ แล้วก็ทำทรง ขออภัยทำสีตัวนี้เป็นสีแดงนะฮะสีแดง FORD อย่างนี้เลยเด่นๆเลยนะฮะ เว้าตรงโลโก้ไว้เพื่อที่ให้กล้องท้ายเนี่ยทำงานได้ดีนะครับ และส่วนด้านล่างเนี่ยใส่ในส่วนของเขาเรียกว่ากันชนเหล็กของ Hamer นะครับชื่อรุ่นว่า Nova FX ไอ้เจ้า Nova FX เนี่ยข้อดีคือมันแข็งแรงด้วยแล้วก็ไม่รบกวนจุดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยมีไฟ LED ซ้ายขวาใช้งานได้จริงนะในส่วนของห่วงแดงโอเมก้าก็มีมาให้ซ้ายขวานะครับจุดต่อพ่วง ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแข็งแรงใช้งานได้จริงไม่ได้มีไว้แค่เท่ๆต่อปากนกแก้วได้ต่อจุดลากจูงได้หัวบอลนะครับอันนี้ออกแบบให้ใช้งานได้จริงนะ คันนี้บอกเลยว่าอยากแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้คันนี้คือรุ่น สปอร์ตไม่ใช่รุ่น XLT นะครับ 934,000 บาทเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะ ไฟที่ก็เป็นไฟ LED นะ แล้วก็มีครอบไฟด้วยสีดำ บอกเลยว่าลงตัวสุดนะครับอยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะนึกถึงเบลได้เลยนะจากเพจ Ford Ford โปรโมชั่นล่าสุด by เบลนะประจำโชว์รูมที่เลยนะครับ Ford เกษตรนวมินทร์นะครับเบอร์โทรนะครับ 0646425666 นะครับคุยกันง่ายๆตามสไตล์เบลอยู่แล้วเนาะนะครับอยากแต่งรถอยากออกรถอยากจัดไฟแนนซ์แบบไหนเนี่ยโทรมาได้เลยนะครับวันนี้คลิปนี้เบลขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ